วันนี้พาไปดูที่ Lazada เรื่องใกล้ตัวนิดหนึ่งนะครับ Lazada บ้านเราด้วยนะ รวมถึงตรงนั้นด้วยไม่ใช่แค่ Lazada ใน Southeast Asia นะครับ แต่ว่า Lazada เนี่ย Head Office เนี่ยก็อยู่ที่สิงคโปร์ Lazada เป็นบริษัทที่ก็โดน Take over ไปเนาะโดย Alibaba นะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นต่างชาติมาทำนะ บ้านเราเนี่ยผมรู้จัก Lazada ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยที่ ตั้งแต่ยุค ซี อี โอ เจ้าแรกเขามาทำนะแล้วก็เป็นโต๊ะยาวๆเหมือนโต๊ะโรงอาหาร แล้วทุกคนก็เอาคอมมานั่งทำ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 กันในยุคนั้นนะฮะ ก็จนยุคนั้นมันก็ถูก take over ไปโดย Alibaba ก็เอาระบบ Alibaba มาลงเถาเป่ามาลงว่างั้นเถอะนะครับ แต่ยังคงใช้ชื่อ Lazada อยู่นะฮะปรากฏว่า Lazada สิงคโปร์โฆษกนะฮะโฆษกของบริษัท Lazada ที่สิงคโปร์เนี่ยก็ออกมาพูดเรื่องของการปรับโครงสร้างองค์กรด้านในนะครับโดยข้อนี้เขาใช้คำว่าเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเห็นไหมเอา transform our workforce นะ to better positions นะ to better position หมายความว่าอะไร better position ก็คือตำแหน่งที่ดีกว่า มันฟังแล้วมันก็เหมือนแบบเออเนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนนะเราก็เราก็ทำให้คนของเราเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นอ่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะพูดเรื่องของการ lay off นี่ without confirming the lay off แต่จริงๆแล้วเนี่ยข่าวลือหรือว่าข่าวหลายๆเจ้านะฮะที่อันนี้เขาบอกว่าเป็น คนที่ไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนนะนะนะ decline to name due to the sense uh, sensitive นะก็คือวนคนวงในอีกอะนะฮะมามาพูดกับ ซี เอ็น บี ซี แล้วก็บอกว่าไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะ แต่ว่าตอนเนี้ย Lazada ใน Southeast Asia เนี่ย lay off กระจายนะ lay off กระจายก็คือเอาเอาเอาคนงานออกนะฮะไม่ได้ว่า อย่างที่โฆษกพูดหรอกนะก็คงอาจจะเป็นคนข้างในนั่นแหละอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ และเหตุผลที่คนวงในมาบอกแบบนี้นะฮะว่าทำไมถึง lay off เนี่ยเพราะว่าการมาของเจ้านี้เลยฮะ TikTok นี่ TikTok เขาบอกการมาของ TikTok เนี่ยใน Southeast Asia เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบใช่ไหมเราจะเห็นการไปซื้อของนะต้องถามเพื่อนๆด้วยว่าในนี้ไปซื้อใน TikTok กันเยอะมากน้อยแค่ไหนสมัยก่อนเราก็จะซื้อที่สองเจ้าเนาะค่ายส้มกับค่ายนี้แหละนะ Lazada Shopee นะพูดชื่อไปก็คงไม่มีปัญหานะไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าก็อ่านตามข่าว ก็ปกติเราก็ไปซื้อ Shopee Lazada ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็จะมี TikTok โผล่มาด้วยนะหลายคนก็รู้สึกสนุกดีไปซื้อใน TikTok นะแล้ว TikTok ก็เป็นเทรนด์ที่มาแรงพอสมควรนะเมื่อวานก็คุยกับคิมอยู่นะเรื่องของเทรนด์ของจีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยจะเป็นประตูเปิดสู่เอ่อ environment ใหม่นะของของโลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องตามกันให้ดีนะ TikTok มันไม่ใช่มาแค่คลิปสั้นนะถ้าใครเข้าใจว่า TikTok คือมาแค่คลิปสั้นเนี่ยคุณเข้าใจผิดแล้วนะ TikTok มันเป็นแค่ประตูนะฮะประตูเปิดสู่ business model อีกหลาย ๆ แบบที่มันยังไม่มีในไทยนะครับและแน่นอนฮะมันพอมันมาเนี่ยมันจะ disrupt นะ disrupt บางคนที่อาจจะทำธุรกิจแบบเดิมๆ คุณอาจจะต้องโดนนะแต่ว่าถ้าคุณเข้าใจตัวใหม่ที่กำลังจะมานะเมื่อวานผมพูดไปแล้วในไลฟ์นะครับพยายามให้พยายามเข้าใจตัวใหม่ที่จะมา แล้วพอคุณเข้าใจเนี่ยคุณจะเห็นทั้งจุดดีจุดเด่น แล้วคุณก็ปรับตัวไปหาจุดที่มัน มันมีที่สำหรับคุณยืนเสมอแหละนะฮะตรงนั้นนะแต่ว่าคุณจะต้องไปเข้าใจมันก่อนนะครับแต่คร่าวๆก็คือสมมุติว่าเขามาใช่ไหมเขาก็จะพาลูกสมุนนะหรือพาทุกๆคนที่มันเป็น ecosystem เข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นที่จีนเนี่ยเอ่อ TikTok เนี่ยก็จะ co กับเมถวนนะฮะเมถวนก็คือคล้ายๆกับ Grab บ้านเรานะหรืออาจจะแถวๆเจ้อเจียงเนี่ยก็จะมีเออร์โลโมด้วยใช่ไหมก็คือเออร์โลโมเมถวนนะหรือก็อาจจะเสี่ยวหงซูก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะฮะที่พอพอไป co กันแบบนั้นเนี่ย เรา feed TikTok อยู่แล้วเราเจอคอนเทนต์การทำอาหารนะโอ้โหใครนี่ทำอาหารน่ากินจังเลยเว้ยนะฮะมันผัดกัน อยากกินอ่ะมันก็กดสั่งตรงนั้นได้เลยถูกป่ะทีนี้ไอ้คอนเทนต์อาหารเนี่ยมันก็จะ feed เฉพาะไอ้ไอ้คนที่อยู่ใกล้ๆคุณนั่นแหละนะมันคงไม่ feed ข้ามมณฑลมาหรอกนะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณเห็นก็คือสิ่งที่คุณสั่งได้ นั้นเมถวนเนี่ยพอได้รับออเดอร์เขาก็พอได้ออเดอร์ก็ส่งให้เมถวนเมถวนก็ วิ่งไปเอามาเอาแล้วก็กลับมาทำเอามาส่งให้ TikTok เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลของการทำธุรกิจร้านอาหารมันจึงเปลี่ยนไปไงนะที่จีนตอนนี้มันก็เลยเปลี่ยนไปคือนอกเหนือจากคุณ ไปโพสต์ถ้าเป็นบ้านเราก็ไปอะไรไปโพสต์ใน Grab เนาะทุกวันนี้เนี่ย ร้านอาหารแปะใน Grab ก็ใช่ว่าจะขายได้นะคือมันเยอะนะฮะแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นมันก็มีถูกป่ะแล้วก็ทำให้เราต้องบวกราคาอาหารขึ้นไปอีกนะบางคนก็ไม่ happy นะที่จะสั่งเพราะสั่งแล้วก็ มันแพงจังวะไปซื้อกินหน้าร้านมันไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่า ไอ้ข้างหน้ามันจะไม่ใช่ละคุณอาจจะต้องกลับมาทำ TikTok แล้วคุณอาจจะต้องผัด ผัดให้เขาดู ให้มันน่ากินแล้วแล้วก็สั่งผ่าน TikTok แล้วมันก็จะวิ่งมาอะไรแบบเนี้ยนะมันก็จะโมเดลมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยงั้นคุณจะต้องตามไม่ทันเพราะฉะนั้นเทรนด์พวกนี้มันอาจจะมามันมันกำลังมาแหละไม่ใช่อาจจะมามันกำลังมาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปรับตัวก็ค่อนข้างจะ น่ากลัวแล้วก็ลำบากนะครับงั้น TikTok มาเล่นเอา Lazada เหนื่อยนะฮะอันนี้ก็สิ่งที่ ซี เอ็น บี ซี ก็พยายามสรุปมาให้นะว่า เออก็ผมก็เห็นความเหนื่อยของ Lazada อยู่เหมือนกันนะฮะก็นอกเหนือจากแข่งกันขาดทุนก่อนหน้านี้นะค่ายส้มกับค่ายฟ้าเนี่ยสู้กันอุตลุดแล้วตอนนี้มันก็มีเจ้าใหม่มาแย่งตลาดอีกก็ ทำให้ตอนนี้ยอดก็น้อยลงอาจจะต้องมีการ lay off ด้วยแหละนะฮะหลายๆส่วนโอเคว่ากันไป ขอบคุณที่ติดตามสามารถสนับสนุนช่องได้นะครับที่ปุ่มจอยด้านล่างนะแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันใน Discord ได้เรามีชุมชนนะครับที่ คอย เสริมข่าวสารให้อีกทีหนึ่งนะครับก็ใครมาขายของก็จะเตะออกนะเอาเป็นว่ามามาแค่พูดคุยกันเฉยๆนะอยากให้มันออร์แกนิกที่สุดเท่าที่จะทำได้ขอบคุณที่ติดตามนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Have a nice day แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ